สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ สอนโดยครูสาลินี เลิศไชยยงค์พานิชหรือครูชมพู่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ในหัวข้อเรื่อง กลุ่มสิ่งมีชีวิตค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ เราสามารถจำแนกหรือจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ออกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มพืช กลุ่มที่ 2 กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและไม่ใช่ทั้งสัตว์ค่ะ เรามาดูกันในกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะ เพราะว่าเขามีคลอโรฟิลล์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มพืชนะคะ ได้แก่ ทานตะวัน เฟิร์น ไผ่ มะเขือเทศค่ะ ต่อไปกลุ่มสัตว์ค่ะ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีคลอโรฟิลล์เหมือนพืชนะคะ นอกจากนี้นะคะ สัตว์ยังสามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ แต่มีบางชนิดเท่านั้นค่ะที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างของกลุ่มสัตว์นะคะ ได้แก่ ช้าง ลิง ปู ดาวทะเล นักเรียนรู้จักดาวทะเลไหมคะ ดาวทะเลถือว่าเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ ต่อไปเรามาดูกันในกลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและไม่ใช่ทั้งสัตว์ค่ะ กลุ่มนี้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีคลอโรฟิลล์เหมือนพืชนั่นเองค่ะ แต่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ มีแค่บางชนิดเท่านั้นค่ะที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างของกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและไม่ใช่ทั้งสัตว์นะคะ เห็ดราค่ะ เห็ดที่นักเรียนทานกันอยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ ต่อไปจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กค่ะ ต่อไปราขนมปัง ราที่นักเรียนเห็นอยู่บนขนมปังสีดำๆนั่นแหละค่ะ และแบคทีเรียค่ะ แบคทีเรียก็ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะคะ พบได้ทั่วไปนะคะในธรรมชาติ ทั้งดินน้ำอากาศ มีทั้งเกิดโทษแล้วก็ก่อประโยชน์นะคะ นักเรียนรู้จักกลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้ง 3 กลุ่มไปแล้วใช่ไหมคะ ไหนเราลองมาทบทวนกันหน่อยค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตสามารถจำแนกได้เป็นกี่กลุ่มคะ ทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือ กลุ่มของพืช กลุ่มที่ 2 กลุ่มสัตว์ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืช และก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์ กลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้ง 3 กลุ่มนี้มีคุณสมบัติที่ทั้งเหมือนและแตกต่างกันนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนลองมาทำคำถาม 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่ากลุ่มพืชมีคุณสมบัติใดบ้าง นักเรียนพิจารณาตามช้อยที่คุณครูให้มาทั้ง 9 ช้อยเลยค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ถามว่ากลุ่มสัตว์มีคุณสมบัติใดบ้างนะคะ นักเรียนก็เลือกเหมือนเดิมเลยค่ะ 9 ช้อย ข้อไหนใช่ก็ตอบข้อนั้นนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์นะคะ มีคุณสมบัติใดบ้าง เหมือนเดิมค่ะ เลือกตอบเลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างการเขียนตอบกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ 1. กระดาษเปล่า 1 แผ่นค่ะ กระดาษอะไรก็ได้ค่ะเด็กๆที่สามารถเขียนตอบได้นะคะ 2. ปากกาน้ำเงินค่ะ เราไปดูวิธีการเขียนตอบกันเลยค่ะ นักเรียนเตรียมกระดาษขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลอกโจทย์ให้ครบทั้ง 3 ข้อค่ะ ตัวอย่างนะคะ ข้อ 1 ถามว่ากลุ่มพืชมีคุณสมบัติใดบ้าง นักเรียนกลับไปดูช้อยนะคะ สมมุติ A เป็นคุณสมบัติของกลุ่มพืชให้นักเรียนตอบ A แบบนี้ค่ะ เอาแต่ตัวอักษรมาตอบนะคะ B ก็ใช่ ให้นักเรียนตอบ B เขียนต่อลงไปในแบบนี้เลยค่ะ ทำให้ครบ 3 ข้อนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ